คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้แอปช่วยในการสั่งเปิดปิดมือถือนะครับ กรณีปุ่มเปิดของเรามันพังนะนะครับ เครื่องนี้ที่สาธิตยังดีอยู่นะ แต่ว่าผมจะแนะนำสำหรับท่านที่มีปัญหานะ เช่นมือถือรุ่นเก่าๆนะครับ ปุ่มเปิดปิดมันพังไปแล้ว ตอนนี้เราเปิดเครื่องได้อยู่ แต่เราอยากสั่งปิดเครื่องหรือรีสตาร์ทเครื่องเราจะทำยังไง อ่ะ มาดูกันนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหานะครับ ขั้นแรกก็ไปที่ App Store หรือ Play Store เลยนะครับ โอเค ไปที่ Play Store สักครู่นะครับ Play Store อ่า Play Store พอเข้ามาที่ Play Store ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่าปิดเปิด อ่า ปิดเปิดโทรศัพท์ก็ได้นะครับ นี่ตัวนี้มันมีโชว์อยู่ผมเคยพิมพ์ไว้นะครับ พิมพ์คำว่าเปิดปิดโทรศัพท์ มันจะโผล่เมนูพวกนี้ขึ้นมาเห็นไหมมันจะโผล่แอปพวกนี้ขึ้นมา แอปพวกนี้เป็นแอปขนาดเล็กนะครับ แอปขนาดเล็ก อ่า ก็ใช้งานไม่ยากนะ ลองกดดูตัวอย่างทีละแอปก็ได้นะครับ มันจะมีตัวอย่างให้เราดูเนี่ย เห็นไหมอ่า ลองดูตัวที่สอง ลองดูเนี่ย ตัวนี้ ตัวที่สองจะง่ายนะ ที่เป็นสีแดงเนี่ย shutdown no root อ่า ลองดูนะครับ ส่วนตัวที่สามที่สี่ อ่า ผมจะลองเอาตัวสีแดงก็แล้วกันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดติดตั้งนะครับ ตัวแอปขนาดนิดเดียวนะ ไม่ถึงเมกนะครับ นิดเดียว เพราะว่าหลักการของเขาก็คือจะไปดึงเมนูของเครื่องขึ้นมาให้เราทำการสั่งนั่นเองกรณีเราไม่มีปุ่มนะ พอโหลดเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอให้มันตรวจเช็คแอปก่อนนะ เป็นระบบความปลอดภัยนะครับ ดูว่าแอปมีปัญหาไหมอ่ะ โอเค สักครู่นะครับ ตอนนี้ระบบตรวจสอบของ Google Play กำลังตรวจสอบแอป ถ้าเราตรวจสอบแล้วมันมีความเสี่ยงเราก็ถอยออกไปนะนะครับ รู้สึกว่าจะนานไม่เป็นไรอ่ะ ไปต่อเลยครับ กดเปิด พอกดเปิดขึ้นมานะครับ เขาจะมีข้อมูลให้เราทำการข้อตกลงเนาะนะครับ แล้วกดโอเคเข้าไป พอมาตรงนี้นะครับ เราจะต้องเปิดเมนูช่วยเหลือพิเศษที่มันที่มันโผล่ขึ้นมาที่เราติดตั้งอ่ะนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีมีให้เราเลือกให้เราดูคำว่าแอปแอปที่ดาวน์โหลดนะครับ ที่เราติดโหลดเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมมันจะมีแอปที่ชื่อว่า Shutdown ที่เราติดตั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้เราทำการเปิดใช้งานเลยครับ เปิด shortcut หรือเปิด shutdown นะครับเนี่ยเปิด เปิดปั๊บอนุญาตนะครับ พออนุญาตเสร็จลองกดปุ่มกลางออกมาเนี่ยครับแอป shutdown อ่าลองกดเปิดปุ๊บ กดโอเคเห็นไหมครับ จะมีเมนูให้เราใช้ อ่าแล้วก็ทำการสั่ง restart ได้อ่าเนี่ยครับ กรณีที่เราไม่มีปุ่มเนาะอ่าเราก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ โอเค ท่านไหนที่ติดปัญหานะครับ ที่มีปัญหาเรื่องปุ่มนะครับ ไม่สามารถสั่ง restart นะครับ ปิดเครื่องได้นะครับ หรือเริ่มมือถือใหม่ได้ กรณีมัน error หรือมันรวนอย่างเงี้ย อยากอยากปิดแล้วเริ่มใหม่ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ใช้วิธีนี้ได้ ส่วนวิธีการเปิดในกรณีปุ่มพัง เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปไปแล้ว ท่านก็ดูเป็นแนวทางกันแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ